แบบนี้ก็มีด้วยเมื่อนักดำน้ำพบแม่น้ำแปลกๆอยู่ที่ก้นแม่น้ำ บนโลกใบนี้มีปรากฏการณ์ธรรมชาติแปลกๆอยู่มากมาย และนี่ก็คือหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดประหลาด ที่ไม่คาดคิดว่าจะมีแบบนี้อยู่บนโลกด้วย อนาโตลี เบโซซิน นักดำน้ำและช่างถ่ายภาพมืออาชีพ ได้เดินทางไปเที่ยวยังประเทศเม็กซิโก และได้ไปดำน้ำที่สถานที่ที่เรียกว่า เคโนตแองเจลิตา โดยที่นี่คือปล่องหลุมที่เกิดจากการพังทลายของกำแพงถ้ำ ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจก็คือ ปล่องเหล่านี้มักพบในเม็กซิโกเท่านั้น อนาโตลีได้ดำน้ำลงไปยังพื้นน้ำที่ลึกถึง 60 เมตร และได้พบกับพื้นน้ำอีกชั้น มันดูราวกับว่าเป็นแม่น้ำไม่ผิดเพี้ยน ภาพถ่ายของเขาแสดงเห็นว่า นี่ตลิ่งมีสันทราย มีทางน้ำไหลผ่านอย่างชัดเจน ส่วนสาเหตุของการเกิดปรากฏการณ์ประหลาดนี้ แท้จริงแล้ว แม่น้ำที่อยู่ด้านล่างก็คือก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่มีน้ำหนักมากกว่าน้ำธรรมดา มันจึงจมลงมาอยู่ข้างล่าง จนดูเหมือนกับแม่น้ำจริงๆนั่นเอง หากท่านผู้ชมชอบเรื่องเล่าฝากกด Subscribe ฝากไลค์และก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ